สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของบรรดาทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจากคุณสมชายค่ะ FC เจ้าเก่า FC ป้านาถนานแล้วนะคะ คุณสมชายเป็น FC เจ้าเก่าเจ้าเดิม ดั้งเดิมมาตั้งแต่ช่องแอปแดงนะคะ ตั้งแต่ป้านาถยังไม่ทำช่อง Facebook ค่ะนะคะ จากคุณสมชายส่งอะไรมาบ้างเรามาเช็คกันค่ะ คุณสมชายทำมาน่ารักมากนะคะ นี่ค่ะกล่องของเขานะคะ แล้วก็มีรายการเขาเขียนรายละเอียดมาให้นะคะ ทุกคนอันที่ป้านาต้องกางรายละเอียดให้ดู เพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าใครที่จะส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถนะคะ ถ้าทำมาแบบนี้จะน่ารักที่สุดเลยนะคะทำมาแบบนี้ค่ะทุกคนป้านาถทำช้าๆให้ดูนะคะ เนี่ยเขามีเหรียญอะไรนะคะ ส่งมาอย่างถ้าราคาไม่แน่ใจไม่ต้องลงมาก็ได้ค่ะ ลงจำนวนเหรียญมานะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี 42 30 เหรียญเขียนมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าราคาท่านไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ FC ท่านนี้เขารู้ราคาหมดเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ติดตามป้านาถมานาน10 บาทปี 42 20 บาทจำนวน 30 เหรียญเป็นเงิน 600 บาท เห็นไหมคะ ง่ายมากต่อการเช็คของป้านาถ10 บาท 34 10 เหรียญคูณ 20 บาทเป็นเงิน 200 บาทเนี่ยทุกสิ่งอย่างเขาทำมาแบบนี้นะคะ ทุกคนดูเป็นตัวอย่างไว้นะคะ ใครที่คิดจะส่งเหรียญขายป้านาถถ้าทำแบบนี้นะคะ จะน่ารักที่สุดเลยนะคะทำมาได้แบบนี้ดีที่สุด แล้วก็รวมเงินมาให้ป้านาถเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ 5,097 บาทเนี่ยค่ะ บิลนี้นะคะ รายการของที่ส่งมาทั้งสิ้นรับไป 5,097 บาทเนี่ยป้านาก็ดูของง่ายเช็คง่ายดูว่ามีอะไรอันไหนราคาเท่าไหร่ แล้วก็ป้านาเห็นไหมปากกาแดงเนี่ยป้านาก็นับเหรียญให้ครบตามนี้ติ๊ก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 จบเรียบร้อยโอนเงินเลยเนี่ยเลขที่บัญชีอยู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนทำมาแบบนี้นะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย น่ารักที่สุดเลยทำมาแบบนี้นะ ทุกคนนะ ไม่รู้ราคาไม่ต้องเขียนราคานะคะ เขียนเฉพาะจำนวนเหรียญมาว่าเหรียญอะไรนะคะเหรียญอะไรจำนวนเท่าไหร่พอค่ะ ราคาเดี๋ยวป้านามาใส่ให้ทีหลังนะคะ เขียนจำนวนเหรียญมาเนี่ยอย่างเดี๋ยวป้านา ยกตัวอย่างให้ดูเห็นไหมคะเหรียญ10 บาทปี 42 30 เหรียญอันไหน10 บาทปี 42 30 เหรียญอยู่ไหนเอ่ย10 บาทอยู่ในนี้เนี่ยค่ะ10 บาทปี 42 30 เหรียญนี่10 บาทปี 42 30 เหรียญเห็นไหมเช็คครบถูกติ๊กเนี่ยจบนะคะ อันที่สองรายการที่สอง10 บาทปี 34 10 เหรียญนี่เห็นไหมคะ10 บาทปี 34 10 เหรียญรายการที่สองจบ นะคะ รายการที่3 4 3 15 เหรียญ10 บาทปี 43 15 เหรียญ10นี่เลยเห็นไหมคะ10 บาทปี43 13 เหรียญค่ะ10 บาทปี43 13 เหรียญคูณ15 บาทนะคะถ้าท่านไม่รู้ราคาท่านไม่ต้องลงราคามาก็ได้ค่ะท่าน เขียนจำนวนมาว่าเหรียญนี้เท่าไหร่เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะคะส่วนราคาเดี๋ยวป้านามาใส่ให้ทีหลังก็ได้ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณสมชายน่ารักที่สุดเลยค่ะทำมานะคะทุกคนนะคะทำมาแบบนี้ค่ะ มาดูเหรียญจริงกันอันนี้เราดูจากใบรายการแล้วใช่ไหมคะจบค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะแล้วก็ต่อจากนี้ไปแล้วก็มาดูเหรียญจริงกันเนี่ยดูว่าอะไรทั้งหมดมีมาถึงได้ 5,000 นะคะ 5,097 บาทมาดูกันเนี่ยค่ะเอาออกจากกล่องก่อนเนาะ นี่เลย ไล่ดูทีละรายการตามรายการที่ส่งมาใช่ไหมคะเมื่อกี้10 บาทปี 10 บาทปี 34 ปี 3 รายการดูไปแล้วรายการที่4 10 บาท 10 บาทครุฑโอ้12 เหรียญเลยไหนเอ่ยไหนเอ่ยโอ้ยอยู่นี่ นี่เลยค่ะเหรียญ10 บาทครุฑบาทครุฑ10 บาทนะคะรับซื้อเหรียญละ80 บาท มา10 เหรียญก็ 1,200 สิ ไม่ใช่12 เหรียญ960โอ้ นี่เห็นไหมคะเขาก็เขียนมา10 ครุฑ12 เหรียญเห็นไหมคะก็เป็นเงิน960 บาทเนี่ยทำมาแบบนี้ง่ายต่อการเช็คเห็นไหมคะ12 เหรียญแล้วก็มานับให้ครบแค่นั้นเอง เนี่ยดูสิโอ้โหน่ารักจังเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งเหรียญสวยๆมาให้ป้านาถอันนี้เขา อยู่ในเมาส์ อันนี้ไม่อยู่นอกเมาส์1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้วก็ต้องทั้งหมดเท่าไหร่นะ12 เหรียญ8แล้วก็ต้องอันนี้ก็ต้อง4 เหรียญใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เขาเหรียญสวยเขาใส่เมาส์มาเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ80 บาท ค่ะ แล้วก็มารายการต่อไป รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่5อะไรเอ่ย46รายการที่5 5 บาทปี2546นี่เลย5 บาทปี2546มา3 เหรียญเป็นเงิน750 บาท ค่ะเห็นไหมคะ3 เหรียญเป็นเงิน750 บาทมาดูกัน5 บาทปี2546โอ้นี่เลยนะคะเขาเขียนมาเรียบร้อย5 บาทปี2546 3 เหรียญ รับซื้อเหรียญละ250 บาท3 เหรียญก็750 บาทมาดูเหรียญจริงกัน อู้สวยค่ะสวย สวยมากสวยมาก เหรียญ5 บาทปี2546เขาจะมีสองบล็อกนะบล็อกแผงกับบล็อกหมุนเวียน นักสะสมหลายท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันไหนบล็อกแผงอันไหนบล็อกหมุนเวียนใช่ไหมคะ ที่ดูบล็อกแผงบล็อกหมุนเวียนดูในเลข5มีขีดกระเบื้องนะคะถ้าเป็นบล็อก หมุนเวียนจะไม่มีขีดถ้าเป็นบล็อกแผงจะมีขีดอะไรประมาณเนี้ยค่ะนะคะ ที่ดูกันอะประมาณนั้นนะคะ เหรียญ5 บาทบล็อก หมุนเวียนจะหาได้ง่ายหาได้เยอะแต่บล็อกแผงจะมีน้อยนะคะเหรียญ5 บาท2546รับซื้อเหรียญละ250 บาทมาทั้งสิ้น3เหรียญรับเงินไป750 บาท ค่ะ นะคะเหรียญ5 บาทรับเพียง2 พ.ศ.เท่านั้นนะคะ40กับ46ค่ะพ.ศ.อื่นๆไม่ได้รับซื้อค่ะ นะคะมาดูรายการต่อ5 บาทปี46ไปแล้วรายการที่6ครุฑเฉียง รายการที่6ครุฑเฉียงมาทั้งสิ้น6เหรียญ ครุฑเฉียงนี่เลย ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ10 บาทค่ะ ครุฑเฉียงเขาจะมี2 พ.ศ.เนาะ2520กับ2522ราคารับซื้อเท่ากัน นะคะ ครุฑเฉียง2522และ2520อันนี้จะมีเนี่ยมีทั้ง2 พ.ศ.แหละเห็นไหมคะ20ก็มี22ก็มี ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงหมายถึงครุฑข้างนะคะเหรียญครุฑนี้เขามีปี24ด้วยนะคะทุกคน